รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ healthyclub คลับของคนรักสุขภาพค่ะ healthyclub วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งศาสตร์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน นั่นก็คือการนวดไทยค่ะ คนไทยเราคุ้นชินกันดีกับการนวดไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดเพื่อผ่อนคลายหรือว่าการนวดเพื่อรักษาโรค แต่จะนวดอย่างไรให้ปลอดภัย และอวัยวะส่วนใดต้องระมัดระวังกันบ้าง ติดตามได้ใน healthyclub วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะแพทย์แผนไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราปวดเมื่อยคิดอะไรไม่ออกแน่นอนก็ต้องพึ่งพากับหมอนวดนะคะรวมไปถึงการรักษาโรคบางชนิดนะคะที่สามารถที่จะหายได้จากการนวดแต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่าการนวดแผนไทยก่อให้เกิดความกังวลเพราะว่ามีอันตรายจากหลายๆข่าวที่เราได้ยินกันใครบ้างที่เหมาะกับการนวดประเภทไหนอวัยวะอะไรที่ต้องระวังวันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับผม
นวดแผนไทยจริงๆแล้วเราแบ่งอะไรยังไงคือหรือว่าการที่เราจับกล้ามเนื้อจับโดนตัวเราเรียกนวดหมดเลยไหม
อ่าเอาเข้าจริงแล้วถ้าเกิดเราจะพูดถึงการนวดนะครับการนวดเนี่ยมันคือการที่เราใช้แรงนะครับผมกดลงไปยังกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวเกิดการคลายตัวดังนั้นแรงที่กดจะเป็นจากนิ้วก็ได้จะเป็นจากฝ่ามืออุ้งมือเป็นเท้าเป็นข้อศอกเป็นเข่าทุกอย่างมันคือการนวด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นวดหมดเลยคือการอาศัยการกดลงไป
ใช่ครับ ใช่อาศัยแรงกดลงไปนะครับ
คือแค่กดอย่างเดียวไหมคะการนวดมันมันจะมีการดัดการบิดอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
มี มีครับผมนอกจากจะเป็นการกดแล้วนะครับตัวดึงดัดก็ถือว่าเป็นการนวดเหมือนกันในทางแผนไทยเรามีการดึงดัดด้วยนะครับผมดังนั้นเวลาที่เราอ่าไปรับบริการข้างนอกมันจะเราจะพบเลยว่ามีทั้งการกด
อ๋อ อืม อืม ค่ะ อืม
มีการดึงมีการเหยียดมันเหมือนการ stretching นะครับให้กล้ามเนื้อมันเกิดการคลายตัวนั่นคือวัตถุประสงค์หลักของการนวดครับ
ค่ะ เอ่อ การนวดคือเราจะเน้นโฟกัสที่กล้ามเนื้อ
ใช่ครับผม
แต่ว่าจะด้วยกระบวนการกดหรือดึงหรือดัดอะไรส่วนใหญ่จะอยู่ที่กล้ามเนื้อ
ใช่ครับโฟกัสไปที่ให้กล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นแต่ทีเนี้ย
ใช่ไหมคะ อืม
บางครั้ง
ค่ะ
ร่างกายของเรามันไม่ได้ประกอบไปแค่กล้ามเนื้อไงครับมันมีเส้นเลือด
อืม ค่ะ
เส้นประสาทมีกระดูกอยู่ในนั้นด้วยดังนั้นแรงที่เราใช้ลงไปมันก็จะโดนอวัยวะเหล่านั้นด้วยครับผมก็จะก่อให้เกิดเอฟเฟกต์ตามมาที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ อ้อ ค่ะ ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเขาเน้นที่กล้ามเนื้อ
ใช่
แสดงว่าคนที่เป็นนวด คนที่เป็นคุณหมอเนี่ยจะต้องรู้ว่าการลงแรงลักษณะแค่นี้จะพอดีกับกล้ามเนื้อ ถ้ามากกว่านี้จะไปถึงกระดูกแล้ว หรือว่าไปอะไรแบบนี้แล้ว ใช่ไหมคะ?
รู้ครับต้องรู้ครับคือแรงที่เราลงเนี่ยเวลาที่เราออกแรงคือเวลาที่เขาอบรมมาหรือเขาเรียนมาอย่างเงี้ยเราก็จะสอนหมดเลยว่าตรงไหนเป็นกล้ามเนื้อตรงไหนเป็นกระดูกตรงไหนลงแรงได้ตรงไหนลงแรงไม่ได้ตรงไหนคือข้อควรระวังอันเนี้ยสำหรับผู้ที่ผ่านการอบรมอ่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะอืม อืม ค่ะ
เขาจะได้เรียนมาครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้บริการกับคนที่ผ่านการอบรมมาเรียบร้อยแล้ว
การนวดแผนไทยนวดเพื่ออะไรบ้างแบ่งเป็นกี่ประเภทถ้าเมืองไทยเนี่ยหลักๆเลยนวดไทยมีสองอย่าง
ค่ะ
คือแบบเชลยศักดิ์กับแบบราชสำนัก
เออ
ถ้าเกิดว่าเป็นข้างนอกทั่วไปที่เราเป็นแบบอาจจะนวดคอบ่าไหล่นวดผ่อนคลายเฉยๆก็จะเป็นการนวดเชลยศักดิ์นะครับ
ค่ะ เชลยศักดิ์
ใช่ครับผม
มีชื่อที่เข้าใจง่ายกว่านี้ไหมคะ หมายถึงอะไรเชลยศักดิ์
โอ้เชลยศักดิ์มันไม่มีชื่อที่เข้าใจง่ายนะผมว่ามันเป็นชื่อนี้เลยครับใช่ครับถ้าเป็นพื้นฐานเราก็เรียกมันว่านวดไทย
แต่มันเป็นชื่อเรียกเลยอ๋อ ค่ะ นวดไทย
มันเป็นแค่สไตล์การนวดเฉยๆใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าการนวดแบบราชสำนัก
อา ๆ เชลยศักดิ์ ค่ะ อืม ราชสำนัก
ราชสำนักก็จะมีความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยมากกว่าเหมือนเราอยู่ในวังถ้าใช้คำนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ เหมือนราชสำนักจะดูละมุนกว่าไหมคะ ดูเบากว่าเหรอคะ หรือยังไง?
ดูนิ่งกว่า
อืม
แต่ถ้าพูดถึงแรงที่ใช้
ค่ะ
เจ็บกว่า
เจ็บกว่าด้วยเออ
ใช่ครับเราโฟกัสไปที่การรักษาโฟกัสไปที่อาการของคนไข้
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าปวดบ่าเน้นบ่าปวดหลังเน้นหลัง
อืม
นะครับหัวไหล่ติดก็รักษาหัวไหล่ติดใช่ครับนี่คือการนวดแบบราชสำนักครับ
ค่ะ ก็คือนวดเพื่อรักษา
ใช่ครับผม
เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะมีนวดเพื่อผ่อนคลาย
ครับ
นวดเพื่อผ่อนคลายก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกเมื่อย ๆ วันนี้อยากจะสบายตัวมากขึ้นก็เข้ามานวดเพื่อผ่อนคลาย
ใช่ครับ
อันไหน ณ ปัจจุบันคนใช้บริการมากกว่ากัน หรือว่าได้รับผลตอบรับมากกว่ากัน
ก็สิ่งที่มันดู popular ของเมืองไทยคือนวดไทยต่างชาติมาคือนวดไทยนั่นก็คือ
ค่ะ เออ
เชลยศักดิ์
เชลยศักดิ์เหรอคะ?
เพราะเชลยศักดิ์เราสามารถพบได้ทุกมุมของประเทศไทยนะครับผมผู้ให้บริการหรือสถานบริการที่ที่เป็นการนวดเพื่อผ่อนคลายในประเทศไทยเยอะมากโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ จะมีบริการเลย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนนวด
ใช่ครับ
คือคุณหมอเนี่ย ระหว่างเชลยศักดิ์กับราชสำนักเหรอคะ เขาต้องมีทักษะที่แตกต่างกันไหมคะ?
สไตล์การนวดต่างกัน
ยังไงคะ?
ทักษะต่างกันก็อย่างอย่างที่แจ้งในเบื้องต้นถ้าเกิดว่าเป็นการนวดแบบราชสำนักเราเน้นเพื่อการรักษาดังนั้นเราจะใช้นิ้วมือเป็นหลักในการกดลงไปที่กล้ามเนื้อ
อืม อืม เออ ค่ะ
คลำให้พบจุดของกล้ามเนื้อว่ากล้ามเนื้อนั้นมีปมแข็งไหม
อืม
ลักษณะของกล้ามเนื้อตึงแค่ไหนแล้วก็ลงนิ้วเพื่อที่จะคลายมันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการนวดแบบราชสำนักเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดแล้ว <laughs> ถ้าเกิดถ้าเป็นเชลยศักดิ์นะครับเราจะ
อืม ค่ะ เชลยศักดิ์ ค่ะ
มี step ของการนวดไล่จากเท้าขึ้นมาจนถึงศีรษะแล้วเขาก็จะมีสไตล์การนวดอีกแบบหนึ่งนะครับที่มีการยกแขนดึงแขนเหยียดแขนมีการใช้เท้าถีบ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ครับผม
อันตรายอะไรบ้างที่มักจะเกิดจากการนวดไทย นวดแผนไทยของเรา
อันตรายผมแบ่งปัจจัยออกเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกคือผู้ทำหัตถการ
อืม
ผู้ทำหัตถการเองถ้าเกิดว่าบางทีเขาไม่ได้ระมัดระวังหรือไม่ได้รับการศึกษาหรือการฝึกที่ดีมานะครับผม
ค่ะ
การลงแรงบางทีลงมากเกินไปนะครับผม
อืม ค่ะ
การลงตำแหน่งที่ลงผิดเกินไปนะครับ บางทีไปลงเจอเส้นประสาทแล้วเกิดอาการชาเสียววาบ
อืม อืม
อย่างเงี้ยก็มีนะครับ อันเนี้ยคือปัจจัยที่เป็นของผู้ทำหัตถการนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือผู้เข้ารับบริการก็คือตัวคนไข้เองตัวคนไข้เองบางครั้งก็ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เคยผ่าตัดมาไหมมีการดามเหล็กไหมเคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ข้อมูลไปนะครับ
ค่ะ
ผู้ทำหัตถการไม่ทราบผู้ทำหัตถการเขาก็ปฏิบัติอีกแบบหนึ่งก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ตามมาครับ
อืม อา สองปัจจัยหลัก ๆ ที่จะก่อให้เกิดอันตรายจากการนวด ก็คือทั้งผู้นวดและผู้ถูกนวดแสดงว่าก่อนที่จะเข้ารับการนวด
ใช่ครับ
เราจะต้องมีการสอบถามซักประวัติกันก่อน
ใช่ครับ
ข้อมูลพื้นฐานอะไรบ้างที่คนที่ไปนวดจะต้องบอกกับผู้นวดให้รู้
โรคประจำตัวเลยครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่ามีอ่าความดันโลหิตสูงอ่า
อืม
โรคเบาหวานนะครับมะเร็งโรคหัวใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
กลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มหลักเลยที่เราจะระวัง
อ้อ
สำหรับการให้บริการนะครับผม
อันนี้คือกลุ่มโรคที่ต้องระมัดระวัง
ใช่ครับ
ในเรื่องของการนวดแผนไทย
ใช่ครับ
เบาหวาน
เบาหวานความดันโลหิตสูง
ความดัน
มะเร็งครับ
มะเร็ง
และโรคหัวใจครับ
โรคหัวใจด้วย ทำไมอะคะ?
ใช่ครับเนื่องจากการนวดเองเนี่ยมันจะทำให้การไหลเวียนของโลหิต
อืม
ทางแผนไทยเราใช้คำว่าโลหิตนะครับก็คือเลือดเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผมดังนั้นเมื่อระบบการไหลเวียนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงปั๊บจะเป็นผลกับหัวใจได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
คือ สี่ โรคเนี้ย คือแค่ต้องระวังในการนวด หรือว่าไม่ควรนวดเลย
เอาเข้าจริงคนรับผิดชอบเองก็คือผู้ทำหัตถการ
ค่ะคุณหมออืม
นะครับผมดังนั้นเมื่อคนไข้มาแจ้งประวัตินี้ผู้ทำหัตถการหรือคุณหมอเองต้องประเมินเลยว่าเราจะรับความเสี่ยงนี้ไหม
อืม อ๋อ
ใช่ครับเพราะเพราะว่าในบางครั้งอ่ะผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเขาทรมานจากอาการมากนะครับการนวดถ้าเราตัดสินใจที่จะนวดให้ก็คือแค่ผ่อนคลายอาการปวดนั้นนะครับไม่ได้หวังผลของการรักษา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันเนี้ยเราก็สามารถทำให้ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนของการรักษาโรคมะเร็งอยู่แล้วการนวดอาจจะไปส่งผลกระทบทำให้เกิดการแพร่เชื้อมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ เพราะว่านวดเนี่ยบางครั้งเรามีแรงกด
มันก็ต้องเป็นความเสี่ยงครับ
เรามีการเค้นไป
ใช่ครับ
มันก็จะเกิดการไหลเวียนของโลหิตต่าง ๆ
ใช่ครับ
ทำให้เหมือนกับลามไปยังอวัยวะอื่น ๆ หรือทั่วร่างกายมากขึ้น
มันจะไปกระตุ้นได้ครับผม
อ๋อ อันนี้คืออันตรายที่ผู้ ถ้าเกิดว่าผู้มาใช้บริการเนี่ยแจ้งแล้ว คนที่รับไม้ต่อก็คือผู้ให้บริการ
ใช่ครับ
ต้องประเมินว่าเราจะนวดไหม พร้อมที่จะรับความเสี่ยงนั้นไหม แสดงว่าการนวดของเรากับคนที่เป็นกลุ่มโรคทั้ง สี่ โรคเนี้ย ก็จะมีการนวดที่แตกต่างออกไปในเรื่องของการลงน้ำหนัก หรือว่าเทคนิคการนวดต่าง ๆ ด้วยไหมคะ?
ใช่ครับบางทีอย่างเช่นผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องกระดูกอ่ากระดูกพรุนด้วยอีกอย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ กระดูกพรุนด้วย
ผู้ ใช่ครับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยแน่นอนเราไม่สามารถที่จะลงแรงได้ลงหนักไม่ได้เราก็ต้องแจ้งให้เขาทราบก่อนว่าสิ่งที่หมอทำให้ได้อะ
อา ค่ะ อืม
ได้แค่นี้นะไม่สามารถที่จะหนักเกินกว่านี้ได้เพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายครับ
ค่ะ เออ กระดูกพรุนนี่คือกระดูกหัก กระดูกแตกได้เลย ถ้าเกิดนวดแรงเกินไป
ใช่ครับ
อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะ
ต้องแจ้งครับผม
ต้องเป็นข้อควรระวังเลย แต่หลายคนบอกว่าเวลาไปนวด ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงแรงให้มันถึงใจอะ มันเหมือน <tsk> มันไม่สุดอะ อันเนี้ยมันเป็นความเชื่อหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ คะคุณหมอ?
มันเป็นผมใช้คำว่าความรู้สึก
เอาความรู้สึก
ใช่ครับผมเพราะว่าเวลาที่เรานวดนะครับมันจะรู้สึกสบาย
อืม อืม
เดิมทีเวลาที่เราไปนวดแรกๆอะครับ
ค่ะ
กดแป๊บๆเราจะรู้สึกว่ามันเจ็บ
เออ
แต่พอผ่านการนวดมีประสบการณ์การนวดไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่ามันต้องลงหนักกว่านี้ลงหนักขึ้น ลงหนักขึ้น
Level up <chuckles>
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเขาว่าเขาต้องรู้สึกถึงขนาดนี้มันถึงจะสบาย
เออ ขอแรงกว่านี้
ใช่ครับ
ไม่อย่างงั้นมันไม่ผ่อนคลาย มันไม่โดนจุด อย่างงี้ เราจะบอกกับเขายังไงดีว่าแค่เนี้ยมัน limit แล้ว ถ้าเกิดแรงกว่านี้มันจะอันตรายแล้ว อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อืมเราเอาเข้าจริงเราก็แจ้งได้บอกไปว่ากล้ามเนื้อของคนไข้เนี่ยมันไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นถ้าเกิดว่าหมอลงหนักกว่าเนี้ยมันจะเกิดการช้ำการระบม
อืม ค่ะ อืม
อ่าแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเขากลับไปปั๊บหนึ่งวันสองวันหรือสามวันก็จะเกิดการเจ็บป่วยตามมาอีกของกล้ามเนื้ออะครับ
อา ค่ะ บอกให้เขารู้เลยว่า ถ้าเกิดผลลัพธ์จากการที่บอกให้หมอลงแรงหนัก ๆ ไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เวลาเราปวดหรือว่าเราเมื่อยมา มันก็เกิดจากการช้ำการระบมของกล้ามเนื้อ เราควรที่จะมานวดเลยไหม หรือควรจะปล่อยให้มันหายก่อนค่อยมานวดคะ?
ต้องดูสภาพของกล้ามเนื้อก่อน ถ้าเกิดว่าลักษณะที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นการปวดตึงเฉยๆ
อืม
อันเนี้ยมันนวดได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีอาการปวดบวมแดงร้อน
ค่ะ
หรืออยู่ระหว่างกระบวนการของการอักเสบอยู่
เออ ค่ะ
อันเนี้ยให้พักก่อนนะครับเพราะว่า
อ๋อแบบแบบช้ำมาเลย อย่างงี้ไม่ได้
ใช่ครับจุดจุดที่เรานวดเนี่ยถ้าเกิดมันอักเสบมันช้ำอยู่เราไม่ทำครับ
<chuckles> อืม นะคะ
มันจะส่งผลเสียมากขึ้นครับ
ค่ะ อวัยวะอะไรบ้างที่ต้องระมัดระวังในการที่จะนวดแผนไทย เซนซิทิฟเป็นพิเศษเลย
อวัยวะ จุดที่มันผมไม่ใช้คำว่าอวัยวะผมใช้คำว่าจุดของการนวดนะครับ
อาได้ค่ะ จุดการนวดที่ต้องระมัดระวัง
จุดของการนวดที่ต้องระมัดระวังนะครับผมเนี่ยมีขมับก่อนเลย
อืม ขมับ ตั้งแต่บนหัวเลยค่ะ
ใช่ครับขมับก่อนเลยนะครับกดแรงไม่ได้ดังนั้นถ้ากดต้องค่อยๆหน่วงเบา
อืม มันจะส่งผลยังไงคะ ถ้าเกิดว่าเรากดแรงบริเวณขมับ?
ๆตรงเนี้ยมันมีเส้นเลือดอยู่ครับแล้วมันเป็นกล้ามเนื้อเฮ้ยมันเป็นกระดูกรอยต่อของกระดูกบางๆอยู่
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นกดแรงไม่ได้วิธีการนวดขมับคือได้แค่กดและคลึงเบาๆใช่ครับ
อา คลึงเบา ๆ เท่านั้นคนที่จะไปนวด ถ้าเกิดว่าคุณหมอหรือว่าหมอนวดของเราเนี่ย เขากดตรงนี้แรงแจ้งได้นะ อันนี้แรงไปแล้ว
แจ้งได้
อันนี้เป็นอวัยวะจุดอันตรายนะ
แจ้งได้ครับ
เออ
แจ้งได้ครับ
นอกเหนือจากขมับมีอะไรอีกคะ?
อ่าเป็นท้ายทอยครับ
ท้ายทอย
ใช่ครับเป็นท้ายทอยอ่า
ค่ะ
เป็นรักแร้
รักแร้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผมรักแร้ตรงเนี้ยเป็นเนื้อเยื่อมันอ่อนและมันเป็นเส้นประสาทกับเส้นเลือดอยู่นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเขานวดไม่ดีโฟกัสไม่โฟอาจจะโฟกัสไม่ได้โฟกัสพลาดและกดแรงเกินไปมันจะเกิดอาการชาตามแขน
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
ใช่ครับ
นะคะ ชาตามแขนไปหมายความว่าแขนเราจะไม่รู้สึก
เราจะรู้สึกซ่านแล้วก็ชายิบๆไปเลยครับ
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามันอันตรายเกินมันจะถึงขั้นเป็นอะไรไปได้บ้างคะ
อาการชาอาจจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันแต่เอาเข้าจริงการนวดไม่ควรที่จะทำให้เกิดความรู้สึกนั้น
สองถึงสามวันเลย อ่า ไม่ใช่ว่ายิ่งกดแรงยิ่งชายิ่งชอบอันนี้ไม่ควร
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ห้ามนะคะ ไม่ควรที่จะไปสัมผัสถึงความรู้สึกนั้น
ไม่ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ มีจุดไหนอีกไหมคะ
เอ่อก็จะเป็นเรื่องของการนวดท้องอะครับเนื่องจากว่าข้างในมันเป็นอวัยวะภายในหลายอย่าง
นวดท้อง อ๋อศูนย์รวมของอวัยวะต่างๆอยู่ตรงนี้
ครับผมถ้าเกิดว่ากดไม่ระวัง
อืม
แกนกลางของเรามันมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ดังนั้นถ้ากดไม่ระมัดระวังปั๊บมันจะเกิดอาการผะอืดผะอมวิงเวียนได้
ค่ะ ก็คืออาหารตีขึ้นมาเลย
อ่ามีส่วนครับใช่ถ้า
<laughs> ถ้าเกิดว่าหลังทานอาหารอิ่มนี่ควรไหมคะคุณหมอ
ถ้าอิ่มจนจุกก็ไม่ควรนะครับ
ก็ไม่ควรเหมือนกัน ต้องเว้นระยะนะ
ใช่ครับผมต้องเว้นระยะ
ถ้าเกิดทานอาหารมาแล้วอยากจะนวดอย่าพึ่ง ปล่อยให้ย่อยก่อน
อย่าพึ่งใช่ครับ
หน้าท้องแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
หน้าท้องมีข้อพับเข่าครับ
ข้อพับเข่าด้วย
ใช่ครับมีทั้งเส้นเลือดแล้วก็เส้นประสาท
อืม
แล้วก็เป็นเนื้อเยื่ออ่อนครับตรงนี้ต้องระวัง
ค่ะ เอ่อ อันนี้คือครบยังคะ
ใช่ครับ
อวัยวะที่จุดที่ต้องระวังในการนวด
โอ้สำคัญเลยที่เจอมันเคยเป็นข่าวด้วยนะครับตรงเนี้ย
ค่ะ
เหนือไหปลาร้าขึ้นมาตรงคอเนี่ยครับ
คือ เหนือไหปลาร้า
คือตรงเนี้ยอ่ามันจะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งนะครับผมที่ใช้ในการหันซ้ายหันขวาก้มเงยอยู่
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดมันตึงเนี่ยมันจะทำให้การเคลื่อนไหวไม่ดี
ค่ะ
นะครับสามารถนวดได้แต่ถ้าเกิดไม่ระวังล้ำออกมาข้างหน้าปั๊บมันจะเป็นเส้นเลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงศีรษะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรากดนานเกินไปสมองขาดเลือดนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ใช่ตรงนี้คือต้องระวังเลย
หมายความว่าคุณหมอเขากดอยู่นานเกินไปจน จนเลือดมันตีบอย่างนี้เหรออ๋อเหรอคะ
มันจะวูบเลยครับ
หมดสติไปเลยได้
ใช่ครับ หมดสติได้ครับผมดังนั้นตรงนี้คือคือจุดที่ต้องระวังนะครับต้องต้องแม่นจริงๆถึงกดนะ
อืม ค่ะ อยากให้คุณหมอเน้นย้ำหน่อยละกันว่าจริงๆแล้วในการนวดแผนไทยเรามีมาเนิ่นนาน ใช้ทั้งเพื่อการผ่อนคลาย ใช้เพื่อการรักษา ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะนวดอย่างพอดีกับผู้เชี่ยวชาญจริงๆไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเชิญเลยค่ะ
ครับผมการนวดไทยเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เรามีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับผมมันมีมานานแล้วแต่ทีเนี้ยณปัจจุบันที่เราเจอและพบปัญหากันเนี่ยคือเราไม่ได้ใช้แค่ศาสตร์เรื่องของของของการนวดนะครับเราใช้ศาสตร์อย่างอื่นร่วมเข้ามาด้วยมันจึงเกิดอันตรายขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงไอการนวดไทยเนี่ยมันมีทั้งกดมีทั้งดึงมีทั้งดัดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันล้ำ
อืมค่ะ ค่ะ อืม
นะครับไปสู่ขอบเขตของทักษะอื่นที่ไม่ใช่ของวิชาชีพเมื่อนั้นมันก็จะเกิดอันตรายดังนั้นถ้าเกิดว่าเรานะครับรวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่จะเข้ารับบริการนะครับเกี่ยวกับสถานบริการสุขภาพที่เป็นเรื่องของการนวดก็ สามารถเข้าไปได้อย่างอุ่นใจนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราต้องแจ้งว่าสภาพร่างกายเราณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมมีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับเพื่อให้หมอเขาเนี่ยได้ประเมินก่อนว่าเฮ้ยต้องระวังไหมหรือนวดได้หรือนวดไม่ได้ยังไงบ้างนะครับ
อืมค่ะ นะคะ อันตรายจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราเองคือผู้ใช้บริการนะคะ มอบข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนให้กับผู้ให้บริการหรือว่าคุณหมอนั่นเองนะคะ ก็จะมีการประเมินก่อนที่จะทำการนวดทุกครั้งด้วย วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะว่ายังมีเกร็ดเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ติดตามได้ในช่วง Happy Health ค่ะ คุณผู้ชมคะ Happy Health วันนี้เอาใจคุณแม่หลังคลอดค่ะ หลังจากที่เราคลอดบุตรออกไปแล้วเนี่ย ร่างกายของเรายังไม่กลับสู่ภาวะปกติ จะมีการนวดค่ะ ที่จะสามารถทำให้คุณแม่เนี่ยสามารถที่จะให้ร่างกายกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วมากยิ่งขึ้น นวดอะไรบ้างล่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำก่อนเลยผอ.
ครับ
ของอาสมเสลานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าคุณแม่หลังจากที่เขาคลอดมาแล้วเนี่ยร่างกายของเขามันมีความผิดปกติยังไงทำไมเราถึงจะต้องมามีการนวดหลังคลอดอะค่ะ
เอ่อหลังจากการคลอดนะครับ มันจะมีเรื่องของการอ่อนเพลียเนาะ แล้วก็มีเรื่องของการเอ่อร่างกายของเราเนี่ยยังไม่ได้มีการฟื้นฟู
อืม
เพราะว่าต้องขับของเสียออกนะครับ
ค่ะ
การดูแลหลังคลอดเนี่ยเป็นการขับของเสียออกจากร่างกายได้
คือของเสียยังค้างอยู่กับในตัวของคุณแม่
ใช่ครับ
หลังจากที่ลูกคลอดออกไปแล้ว
ใช่ครับ อย่างเช่นสังเกตง่ายๆคือน้ำพวกน้ำคร่ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ยังมีตกค้างอยู่ ดังนั้นการดูแลหลังคลอดของเราเนี่ยก็จะเป็นการขับน้ำคร่ำออกนะครับ
อืม ค่ะ ให้เร็วยิ่งขึ้นไหมคะเพราะปกติแล้วคุณแม่เขาต้องใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะออกได้เองตามธรรมชาติ
ครับ เร็วยิ่งขึ้น เอ่อปกติแล้วภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยน่าน่าจะหมดแล้ว
อา ค่ะ
ครับแต่ที่เราต้องดูแลด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยเพราะว่าถ้าเกิดเราดูแลทางศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยสามารถให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วขึ้นด้วยเพราะว่ามันจะมีเรื่องของผิวพรรณด้วย
อา ค่ะ
มีเรื่องของเอ่อร่างกายที่ตอนคลอดเนี่ยเราต้องมีออกแรงเบ่ง
อืม
มันต้องมีการเกร็งของกล้ามเนื้ออยู่แล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของการนวดที่เข้ามาช่วยด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อา เพราะฉะนั้นการที่จะมานวดของคุณแม่หลังคลอด เราจะต้องทำขั้นตอนไหน หรือว่านวดประเภทไหนเหมาะกับคุณแม่บ้างอะคะ
ถ้าเกิดเป็นคุณแม่หลังคลอดนะครับการนวดน่าจะเป็นการนวดราชสำนักเป็นหลักนะครับเพื่อที่ให้เกิดการผ่อนคลายตามแนวเส้นกล้ามเนื้อครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการประคบสมุนไพร
อาค่ะ อืม ประคบสมุนไพรนี่เลยประคบสมุนไพรช่วยอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ช่วยให้เอ่อลดการอักเสบของกล้ามเนื้อเพราะว่าหลังคลอดเนี่ยจะต้องมีการเกร็งของกล้ามเนื้ออยู่ละเพราะว่ามันต้องมีลมเบ่งใช่ไหมครับการเกร็งของกล้ามเนื้อก็จะเอ่อทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งเกร็งดังนั้นการประคบก็จะช่วยในเรื่องของการลดการแข็งเกร็งได้
อืม ค่ะ ค่ะ เออ อืม ค่ะ ต้องทำบ่อยขนาดไหนคะผออันนี้
ถ้าเกิด ดูแลหลังคลอดนะครับที่ดีดีที่สุดน่าจะห้าวันขึ้นไป
ห้าวันขึ้นไป
ครับ
จะรู้สึกได้เลยว่าเราผ่อนคลายว่าเราดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ ครับ
อ๋อ อันนี้คือเหมาะสำหรับคุณแม่ที่คลอดเองธรรมชาติหรือว่าผ่าคลอดด้วยค่ะ
ได้ทั้งสองอย่าง
ได้หมดเลย
ครับถ้าเกิดคลอดเองธรรมชาติเนี่ยภายในเจ็ดวันหลังจากหลังจากคลอดเจ็ดวันครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเอ่อผ่าคลอดเนี่ยหลังจากคลอดหนึ่งเดือน
อืม
จำแค่หนึ่งสัปดาห์กับหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะคะ
ครับ
อันนี้คือข้อที่คุณแม่จำไว้แค่นี้เลย
ใช่ครับ
แต่นวดได้เหมือนกัน ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับการคนที่คลอดธรรมชาติกับคนที่ผ่าคลอดระหว่างการนวด
ก็ เราต้องดูแผลเนาะถ้าเกิดเป็นคนที่ผ่าคลอดมาต้องดูลักษณะของแผลว่าแห้งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับต้องประเมินร่างกายก่อน
อืม ค่ะ เอ่อควรให้แห้งก่อนค่อยมานวดไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดทุกคนไม่ทราบว่าพอพอดีมันมีทั้งแผลในแผลนอกเนาะ
ค่ะ
มาที่สถานพยาบาลฮะสามารถตรวจได้คลินิกแพทย์แผนไทยทั่วไปเนี่ยครับสามารถตรวจได้เลยว่า
อ๋อ
แผลแห้งหรือยัง
แห้งหรือยังนวดได้หรือยังแต่ถ้าเกิดคลอดธรรมชาตินวดได้เลย
ครับ ทำได้หรือยัง นวดได้เลยครับ
นวดได้เลยนะคะอันนี้คืออันแรกคือการประคบส่วนใหญ่ก็จะเน้นประคบช่วงบนเหรอคะ
ครับ ครับ
หรือว่าทั้งทั้งตัวเลย
จะประคบทั้งตัวฮะเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายทั้งทั้งร่างกาย
อืม อืม
ครับ
แต่ละครั้งที่มานวดด้วยการประคบจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
จะใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบนาทีถ้าเกิดประคบนะครับ
ครึ่งชั่วโมงอืม
นวดหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ประคบครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะมีทับหม้อเกลืออีกครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ค่ะ อ่ะ อันนี้คือการประคบสมุนไพร
ครับ
นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูการนวดกันต่อเลย เมื่อสักครู่เราดูในเรื่องของการประคบสมุนไพรไปแล้ว ผอ.
ครับ
บอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมักจะเริ่มด้วยการนวดก่อน
นวดก่อนครับ
ผ่อนคลายก่อนก็คืออันนี้เอง
ครับ
เราจะเน้นนวดลักษณะไหนยังไงคะ ผอ.
ถ้าเกิดนวดเราจะนวดท่าท่านอนหงายให้คนไข้ท่านอนหงายครับนวดขา
อา ค่ะ นวดตั้งแต่ขา
ครับนวดขาแล้วก็นวดหลัง
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดการผ่อนคลาย
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่การนวดจะใช้การนวดแบบราชสำนัก
ยังไงคะ
เพื่อให้เกิดการผ่อนคลายเพราะว่าราชสำนักนะครับมันจะมีแนวเส้นกล้ามเนื้อ
อืม
นะครับแนวเส้นกล้ามเนื้อที่บ่งบอกได้ว่ามันเกร็งยังไงเพราะว่ามันจะเราจะนวดตามเส้นเอ็นเลยครับ
ค่ะ เออ นวดตามเส้นเอ็นที่ตอนคลอดลูกเกร็งไป
ครับมันจะเกร็งว่าตรงไหนมันเกร็งบ้างอะไรเงี้ยครับชั่วโมง
อืม ก็คือว่า หนึ่ง วันถ้าเกิดว่าคุณแม่ต้องการที่จะดูแลตัวเอง หรือว่าผ่อนคลายบุ๊กเข้ามาจองเข้ามาเป็นคอร์สทำในวันเดียวให้ครบทุกด้านได้ไหมคะผอ.
ครับ ต้องทำภายในวันเดียวฮะอันเนี้ยคือแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจ
เหรอคะ ต้องทำต่อเนื่อง
ทำต่อเนื่องต่อเนื่องกันอย่างน้อยห้าวันถึงเก้าวันเนี่ยจะเห็นผล
อืม ถึงจะเห็นผลชัดเจนนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าว่างเดี๋ยววันนี้เข้าไปประคบก่อนละกันแล้วก็ออกมาก่อนไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมานวดก่อนอย่างนี้
ครับ
ไม่เห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ ไม่เห็นผลฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องทำเป็นแพ็กเกจต่อกันเลย
อืม จะเห็นผลดีที่สุด
ต้องมีเวลาสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
นะคะ ถึงจะเหมาะสำหรับคุณแม่
ครับ
หลังคลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการนวดส่วนใหญ่เป็น step แรก
ครับ
ของการเริ่มก่อนนวดก่อนผ่อนคลายก่อนแล้วก็มีอีกหนึ่งอันก็คือการ
ครับ ทับหม้อเกลือ
ทับหม้อเกลือ ทับหม้อเกลือนี่เราช่วยอะไรยังไงอะคะ
อันนี้จะช่วยในช่วงของช่องท้องโดยตรงเลยฮะความร้อนมันจะเป็นร้อนแห้ง
อืม อืม
นะครับ ประคบทั่วไปนะจะเป็นร้อนชื้น อันนี้จะเป็นร้อนแห้ง
ค่ะ
ร้อนแห้งเนี่ยถ้าเกิดเราประคบตรงช่องท้องเนี่ยมันจะลดอาการท้องอืดได้ด้วยเนาะ
ค่ะ
สามารถไล่ลมในช่องท้องขับน้ำคาวปลาอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะได้น้ำคาวปลาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการทับหม้อเกลือเป็นยังไงนะคะ
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งขั้นตอนก็คือการทับหม้อเกลือสำหรับคุณแม่หลังคลอด
ครับ
นะคะ เราจะใช้เกลือแล้วก็สมุนไพรเหรอคะ มา มามีส่วนช่วย
ครับ จะมีเกลือกับสมุนไพร มีใบพะพึงฮะเป็นส่วนประกอบสำคัญ
อืม อ่า
อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบนะครับ เกลือเราจะใส่ไว้ในหม้อ
หม้อแบบนี้เป็นหม้อดินค่ะ
หม้อแบบนี้นะครับ เป็นเป็นหม้อดินเรียกว่าหม้อถนนฮะ อันนี้
ค่ะ
ก็เราจะไปตั้งไฟปิดฝานะฮะ ตั้งไฟ
อ่า
เกลือข้างในก็จะแตก
ค่ะ
อุณหภูมิจะประมาณ สองร้อย องศา
สองร้อยเลยนะคะ
ใช่ครับหลังจากนั้นเราก็จะมีพวกสมุนไพรครับที่ลดอาการอักเสบ
เออ อืม
ก็จะมีพวกไพลขมิ้นว่านนางคำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ว่านชักมดลูกเนี่ยครับเข้ามาช่วยด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการแก้การอักเสบโดยเฉพาะเลยก็จะเป็นพวก ใบพะพึงครับ
เออ
อาจจะเห็นบางที่อาจจะใช้ใบเป้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อันเนี้ยเราใช้ใบพะพึง
ค่ะ
พะพึงก็จะลดการอักเสบนะครับ
อืม
โดยที่เราจะใช้ใบพะพึงเนี่ย มีผ้าขาวบาง เราใช้ผ้าขาวบางวางก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้ว
วางไปบนท้องของคุณแม่หลังคลอดเลยเหรอคะ
ขั้นตอนการเตรียมนะฮะ เราจะใช้ผ้าขาวบาง
ค่ะ
หรือว่าผ้าดิบเนี่ยฮะ
อืม
วางนะครับ เสร็จแล้วก็มันจะมีสมุนไพร สมมติว่าสมุนไพรเรา
ค่ะ
ตำพอแหลกละแล้วก็สมุนไพรวางครับ
อ๋อ สมุนไพรที่เราเห็นคือเราต้องเอาไปผ่านกระบวนการการตำก่อนผสมมิกซ์กันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเมื่อเราเอาสมุนไพรวางชั้นแรกเสร็จแล้ว
อืม
เราเอาใบพะพึงวางครับ
ค่ะ
วางลักษณะไขว้ เสร็จแล้วเอาหม้อที่ร้อนๆนะครับวาง
สองร้อย องศา
ครับ วางทับ อันนี้ อันนี้ไม่ร้อนเนาะ
วางเลย ค่ะ <chuckles>
<laughs> อันนี้เราวางทับนะครับเสร็จแล้วเราก็ห่อ
ค่ะ
ห่อให้เป็นลูกเหมือนที่น้องเขาใช้อยู่ครับ
อ๋อ นี่คือที่เขากำลังทับหม้อเกลืออยู่เนี่ย คือในนั้นมีเหมือนที่ผอ.บอก
ใช่ครับ
ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแล้ว
ใช่ครับ
ลักษณะของการทับก็คือเหมือนมีการมาประคบมากด
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็จะประคบบริเวณ ช่องท้องให้ทั่วท้องเลยครับ
อืม
ก็จะมีหลายท่าครับ
ค่ะ
ก็จะมีท่า อันนี้เป็นท่าแหวกนะครับ ก็จะกดแหวก
ค่ะ
กล้ามเนื้อท้องเพื่อที่จะให้ถึงมดลูกเนาะ เพราะว่ามดลูกถ้าเกิดคลอดใหม่ๆเนี่ยมดลูกยังไม่เข้าอู่
อืม ค่ะ
มดลูกยังลอยอยู่ บางคนอาจจะเป็นมดลูกดำที่มันเลือดตกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ต้องมีการ กระตุ้นด้วยการทับหม้อเกลือให้
ค่ะ อืม
เกิดการมดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้น
ค่ะ อันนี้คือตอนแรกที่ผอ.บอกว่าเราเอาไปตั้งจนเกลือมันแตกเนี่ย สองร้อย องศา แต่ว่าอุณหภูมิที่เราเอามานวดให้คุณแม่จริงๆไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงครับ
นะคะ
เพราะมันผ่านชั้นของใบพะพึงผ่านชั้นของสมุนไพรผ้าไปละ
อืม ค่ะ แต่ก็จะยังได้รู้สึกอุ่นๆอยู่
ก็จะอยู่ที่ประมาณ ใช่ครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาประมาณนี้ครับกำลังอุ่นสบาย
อ๋อกำลังอุ่นๆสบ ยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับน้ำคาวปลาต่างๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ให้ให้ออกไปได้เร็วมากที่สุด
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกสองอย่างที่ผอบอกก็คือในเรื่องของการอบสมุนไพร
อบสมุนไพร
แล้วก็เรื่องของการรีดเพื่อที่จะเปิดท่อน้ำนม
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ
ครับ
มาใช้บริการกันได้ที่อาศรมเสลา
อาศรมเสลาครับ
นะคะ และนี่ก็คือ Happy Health ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าการนวดแผนไทยเป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะคะ ในการดูแลสุขภาพและก็ร่างกายของเราให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ที่สำคัญได้รับความนิยมทั้งจากคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ จนได้รับยกย่องนะคะ เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การนวดแผนไทยนะคะ จะต้องอยู่ควบคู่กับการที่นวดอย่างปลอดภัย นั่นก็คือทั้งตัวผู้นวดเองแล้วก็ผู้ให้บริการนะคะ และนี่คือทั้งหมดของรายการ healthyclub ค่ะ ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเรื่องสุขภาพด้านใดต้องติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน